อ่ะไอโบ
ไปวะเพื่อนเหรอ
พูนหรือปูนไม่รู้กูไม่รู้จักมัน
รู้จักเหมือนกันมึงใครเนี่ย
นะอ่านนี่ไงช่องนี้แหละน้องมุกนี่ไงมันพิมพ์อยู่เนี่ย เนี่ยมันบอกมันรู้สึกผิดเลยกู ก็สมควรจะรู้สึกผิดอะ สมมติว่ามึงกินไอติมช็อกโกแลตแล้วมึงก็คุยกับเพื่อนเฮ้ยเย็ดแม่วันนี้วานิลาอร่อยว่ะแล้วเด็กเดินมาบอกวานิลาพ่อมามึงรู้สึกไง
เออ
อ่ะตอบกูสิ น่ะเห็นป่ะ ว้าวเล่นใน rank ไม่เคยเอ้ยเล่นใน public ไม่เคยเจอไอ้เหี้ย Beryl แม่งหายากสัสๆใน public อะ ว้ายตายแล้วมีคนกด sub
เดี๋ยวน้องดี
ของไอ้แหบนี่ว่ะเอ้ยของพี่แหบนี่ว่ะ
ใช่ใช่
คือกูเรียกไอ้แหบเลยสัส
เออ
กูเรียกพี่แหบอยู่ไอ้เหี้ยอยู่
เมื่อก่อนกูเรียกมันแต่ไอพร
เออ แต่กูเรียกเรียกพี่มานานแล้วไง
มันอายุน้อยกว่ากูอีกไอสัตว์
แต่แรงที่ว่าอย่างงี้
จริงๆมันน่าจะเท่ากูหรอมั้ง
ว่าเออเออน่าเท่ามึงแหละ
เออมันแค่แจ้งเกิดชายเฉยกว่าจะดังได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
คนละแจ้งเกิดไอ้
โหแล้วแจ้งเกิดพี่ชาย
อ๋อ โทษที
แต่ช่วงหนึ่งฮิตอยู่นะเดจาวูสคิมอ่ะไม่น่าเลิกทำเลยตอนนั้นกำลังมา
อ่าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ
<laughs> เออใช่ใช่ เดจาวูสคิม เปิดหลอดห้องเก็บเสียงกูจำได้เลยพอได้ห้องเก็บเสียงปุ๊บไม่พากเลยยัดแม่
<laughs>
<laughs> ถ้าใครแต่ก่อนเลยแรกๆเลยใครทัน
รู้ตั้งแต่รู้จักมันตั้งแต่โอ้โหเป็นสิบปีแล้ว มันก็เป็นเด็กโป่งเหมือนผมละแต่แค่ผมเก่งกว่ามันเยอะเฉย
เฮ้ยสุด
เอาเรื่องชิง กูเด็กโป่ง
อ๋อ
แข่งไอเดฟด้วยแข่งไอเดฟด้วย
แต่กูเป็นแต่กูแต่กูเป็นนักแข่ง ระดับแชมป์แต่มันแบบเป็นนักแข่งระดับตกรอบแรกอ่ะ
พี่พี่แหบ
อ๋อ
เออนั่นแหละ มันต่างกันไอ้น้องเขาที เหมือนไอ้โฟกเลยแรกๆไม่ไอ้โฟกแรกๆแชมป์กระจายไงเอ็กช็อตอ่ะ
เฮ้ย อ๋อ
ได้ไม่มีการตอบโต้ได
อ่าพี่
อะไร
้
ก็ฟังอยู่
ได้เหมือนเมินแบบมึงจะพูดอะไรก็พูดไปใช่กูรู้คิดอย่างนี้ไอ้เหี้ย
ไม่ได้เมิน ไม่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 
ได้จูริโอ
ได้พี่โฟ
อะไรมึงไม่ต้องออกตัวแทนพี่มึง
ได้
ตอนนี้ เอฟ พี เอส นะวิ่งเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบครับ ตอนนี้เลยนะที่ดูอยู่เนี่ย ไม่เห็นเหรอ ซ้ายบนอะเห็นปะสีดำๆเนี่ยอ่ะดู
สวัสดีครับพี่จูริโอสวัสดีครับผม
อ่ะเดี๋ยวดู เห็นปะซ้ายบน
อย่าแต่แต่อย่าเรียกผมว่าจูริโอเลยผมรู้สึกว่า
เห็นยังซ้ายบน ตัวดำๆเห็นไหมเนี่ย
อยากพูด
เห็นเปล่าเฮ้ย
หุบปาก
พี่ใจเย็น
บอกพี่บอยหูปากไว้
พี่ใจเย็น
ไม่บอกมึงอะ
พี่โบก็ใจเย็นๆ
โอเค
บอกมึงแหละ
พี่บอกเขาแค่เขาแค่ถามคนดูว่าเห็นไหม
ไม่กูอะบอกมึงไอ้โบ
อะไร
มึงรู้อยู่ว่ากูบอก
อะไรจะดับ
ต้องมาโบยบอย
ผมรอผมแกล้งเล่น <laughs> แหม ผมแกล้งเล่น
เฮ้ยใครเจอคูณสองเก็บให้หน่อยอยากเล่นวะ
มีคูณสี่กับชีทแพดเอาไหมพี่
ไม่เอาครับ
เฮ้ย ก็ไอ้โฟบอกคูณสองอะไรวะปื้ม
เออ
แต่ผมหักแค่ครึ่งหนึ่งนะ
เจ็ดแม่เดี๋ยวไม่ต้องเข้ามิดปีหน้าไอ้สัตว์
เออจะเข้าเปล่าฮะ
เฮ้ย พี่เกริ่นไปแล้วใช่ไหม
แทนใครนะ
แทนพี่ไงพี่ชายเกษียณก็ได้และแก่แล้วพี่อ่ะ
ยังแทนกูอีกเหรอ เดี๋ยว
เฮ้ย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 
เห็นดูบุลลี่จัด
หยอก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 
บุลลี่จัดไอ้เหี้ยถึง
โอ้โห
หยอกพี่ชาย
แก่เลยไอ้สัตว์
หยอก
อ่
ของจริงไอ้เด็กไอ้เด็ก
หยอก
าเออ
เหี้ยนี่มันพูดจากใจจริงไอ้สัตว์ชัวร์
เออเพื่อนใจจริง ไอ้ไอ้เด็กชื่อปื้มนี่มันเป็นอย่างนี้หมดปะวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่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 
แรกๆไอ้ปื้มนี้ก็ดีอยู่แหละหลังๆไม่ใช่แล้ว
แต่พี่ยังไม่เจอผมฟิวชั่นกับไอ้ปื้มนอด้า
โอ้กูไม่เล่นกับพวกมึงทั้งคู่หรอกถ้ามึงอยู่ด้วยกันนะ เฮ้ยวันนี้บุรีรัมย์ดีขึ้นเยอะ เฟี้ยวเลย
ก็ผมบอกไอ้ภูว่า
ดีอย่างดีไม่แต่ดีไม่สุด
ภูมึงแชมป์หนึ่งเดี๋ยวกูเปิดกระจูให้ดูไอ้ภูบอกโอเคเพื่อน
เออแต่จะได้เกม
ไอ้ภูนี่ทักมาถามกูเลยพี่เล่นไงดีวะ
เฮ้ยแล้วพี่บอกว่าหมายว่าไง
ผมบอกว่าแล้วแล้วแต่มึงเลยเล่นอะไรก็เล่น
อ่า
ไม่ช่วยน้องหน่อยเหรอ
<laughs> เราเล่นเราเล่น ก็ช่วยก็ก็ช่วยบอกมานิดหน่อย แต่มันก็ไม่ได้เล่นแบบที่กูบอกนะ เข้าใจปะ
เออ
เออ
พี่รถครบป่ะพี่
ครบเล่นไหนดีวะเรา
วันแรกอะ วันแรกอะมันคิดว่าการไปไล่คนเดียวอะไล่คนสองคนอะอีกทีมหนึ่งจะวิจะหนีเลย
อยากได้คูณสองว่ะ
มอไซค์เต็มเลยอ่ะ
จะกลัว จะกลัวจะหนีไอสัตว์เขาสู้
เฮ้ยไหนมันนาทุกทีมมันนาทุกทีมไม่
<laughs> กูก็บอกแล้วไอไอกูบอกไอภูหนึ่งหนึ่งมันได้หมดอะมันบอกไอระดับโลกอะ
เออมันนาอยู่แล้วไอ้พวกเฮียเนี่ย
เอ้เฮ้ยเชี่ยกูยังก่อนหนึ่งอยู่แล้วว่ะเพื่อนมีก่อนสองปะวะ
ต่อสองอยู่แถวนี่พี่
ใช่
สวัสดีต้นด้วยครับ
เจอแล้วไม่ต้องเสือกไอสัตว์ขอร้องอยู่เฉย
จะโดนด่า
อยากได้ red dot ว่ะ มี red dot ปะวะ
อยากได้คูณสองว่ะ
ไม่มี
ก็ไม่ให้หรอก
ไอ้บอกมายืมดิ
เล่นหนูเล่น แต่กับปักปืน
โอ้โหแลกซะของดีเลย อยู่อันเดียว
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก็เอา
กุมหัวท้ายเลยแล้ว กัน
Microphone muted.
ขอบคุณเบิร์ดร็อกเกอร์ทีเฮดด้วยนะครับ subscribe ใหม่ตั้ง for subscribe welcome to my team จีต้องแก๊งไม่รู้พี่เชษฐ์ขอบคุณมากสำหรับซับอยู่ด้วยกันมานานนะครับ
บ้านโคตร หลอน
วันนี้พี่บอยดีจังอากู stream สามร้อยหกสิบห้าวันอะ
ขอบคุณน้องน้องยี่สิบดาวครับ thank you thank you
สมมติว่ากู stream สามร้อยหกสิบห้าวันอะประมาณสามร้อยสามสิบวันอะกูกูทำอะไรกูหลับเฉยๆ
เล่นนินจาเงี้ย เอาแชมป์ซะหน่อยเกมนี้
มัน nerf ปีนหลังคาปะ
คนก็บอกกูดีด อืม
ใช่ไหม
เติมอะไรนะ
nerf ปีนหลังคาบ้านไอ้เหี้ยเนี่ย
เออมันเป็นยาก
ปกติมันไม่ได้ปีนยากขนาดเนี้ย
Microphone activated.
ยากขึ้น
มึงคิดว่ามึงเก่งมากดิจะปีนง่ายขนาดนั้นเลยว่างั้น
ง่ายพี่ปกติมันแค่เดินชิดประตูมันปีนได้เลยครับ
ทำไมอะเห็นไอ้โฟปีนไม่ได้มึงก็เลยแบบอย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่โฟกปีนไม่ได้อยู่แล้วพี่พี่โฟก
ไม่ใช่
อ่าเป็นไง
อ่าเป็นไง
พี่โฟกไม่เคยไม่ไม่ไงพี่โฟกได้ชั้นหนึ่งไงพี่โฟกไม่ได้ชั้นสอง
กู อ๋อไม่กูไม่ค่อยเทคนิคเยอะแล้วกูยิงอย่างเดียวไง
เฮ้ย
เจอก็ซัดเลยจบทีเดียว
ก็ถึงว่าไอ้สำรอง
ยอด เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
ไม่เขาเรียกว่าผู้เล่นคนที่ห้าบอย
อ๋อโทษที
ผู้เล่นคนที่ห้า
ทำไมเวลากูพูดสำรองมึงชอบใช้คำพูดนี้ใส่กูวะ
ว่าใครเขาแล้วว่าผู้เล่นคนที่ห้า
โฟกผมว่าพี่ต้องพักช่วงอะ
ไอ้โบยิ้มเว้ยไอ้โบยิ้มขำตัว
พูดอะไร
อ่ะใช่เหรอ
โยกเลยเว้ยเออไอ้โบขำตัวโยกเลยว่ากูสำรองไอ้โบชอบ
พูดพูดอะไรก็โดน พูดอะไรก็โดน กูยังไม่ได้พูดอะไรสักคำ
วันนั้นกูลงวันนั้นกูลงโอ้โหกูฟอร์มไม่ดีโอ้โหขำกากมาแตะไหล่แต่ไหล่ที่แตะมือสั่นไงขำอยู่ลึกๆขำ
โอ้ไม่ปีนและไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรเลยครับพี่โฟก ขำในใจได้โบ
ฟอร์มรถฟอร์มรถฟอร์ม
ไม่มันเรื่องจริงทั้งนั้นแหละ
ถ้าเรื่องอ่ะถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงพี่ว่าไง
ไม่มันเป็นเรื่องจริงมันไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเยอะหรอกโบก็รู้อยู่แก่ใจ
อ่าโอเคถ้าใครโกหกอยู่ขาดสองท่อน
เฮ้ย
โอ้โห
แม่งเฮียอะไรเนี่ย
ขาดสองท่อนเลยเหรอ
ใช่
ก็เอาก็ถ้ามันขาดไปเลยมันก็ยังแบบเออไอ้นั่นได้แต่ขาดสองท่อน
ใช่ ไม่มันก็แบบใครโกหกท้องเสียจุดๆอะไรสนุกสนุกกันไป
ไปรอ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 เฮ้ยรถร้อยจอดเฮ้ยคนไม่อยู่สามสี่ศูนย์มองไปบนเขาเสื้อเหลือง
ไม่เห็นวะ
โอเค
อยู่บนเขาเลยฮะ
ไอ้เหี้ยผมอยู่บนเขาสองตัวใช่ใช่ใช่
บนเขาปั๊มใช่ไหม มีคูณหกอะ red dot เหลือเปล่า
ไม่เอาไม่เอาเพื่อน
ไม่เหลือครับ
โดนไปสองนัดครับพี่ชาย
ไม่ใช่กูหมายถึงว่ากูขอ กูเอามอไซค์มานะมอไซค์ใครไม่รู้อะ
โอเคมันอยู่ห้องน้ำพี่ผมเดี๋ยว
mark ดิ mark ดิ mark ดิ
มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งถ้า
ไม่เจอชิคแพดอะดิ
ถ้าผมไม่ลงผมจะตายพี่บอย
ไม่ไม่เจอเอเดอร์ฮาดิ
อ๋อเห็นแล้วมันเอาเอ็มสองสี่ยิงพี่อยู่อยู่ข้างบน
กูได้ยินเสียง
โอ้ย โดนแล้ว
sniper เฮ้ยเขาเล่นกูด้วยวะ
โอ้
เปิดมุมให้เขาเนี่ย หัวแตกตัวหนึ่ง
เออ
เขาเขาสามเอเขาสามเอตีกับลิควิดอะ
Microphone activated.
อ่านึกออกนึกออกนึกออกสามตัวผมเห็นสามผมเห็นสามผมเห็นสาม
เห็นเห็นสองตัวเห็นสองตัว
ที่ไอ้ไกด์โดนลองเคน็อกอะแล้วก็ปิดไม่ได้นึกออกยัง
เฮ้ยพอแล้ว
เฮ้ยรู้แล้ว
เฮ้ย
ไปก็นึกเผื่อเห็นภาพไม่ออกไง
กูเอานะกูเอานะตามหน่อยมีรถป่ะขึ้นมาแทงเลยขึ้นมาแทงเลยกูยิงล็อกได้สองตัว
ว่าเปิดได้ไม่ได้โอเคพี่ มอไซค์ แล้วใครเขามอไซค์ผมไปอ่ะ
กูไงกูบอกกูเอาไป
บอยอะ
โอเคโอเคโอเคพอพอพอ
เดี๋ยวกูไปรับเดี๋ยวกูไปรับ
buggy มานะ
ขึ้นมาเลย
รถกูจอดไว้ไหนวะเนี่ย
พี่บอลขับรอให้พี่ได้นะ
ขับแทงมาเลยกูยิงล็อกได้สองตัว
เฮ้ยรถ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 ผมหายไปไหนวะคุณผู้ชม รถผมหายไปไหนวะ
รีบมาเติมครับ
เฮ้ย รถไปไหนวะไม่กระเป๋า
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเจ็บอีกตัวหนึ่งเจ็บอยู่หลังหินอยู่หลังหินอีกตัวหนึ่งเจ็บปื้ม
อ้าว โอเคเห็นแล้ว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 
เสื้อชมพูนะที่พี่ยิงเจ็บ
โอเคพี่
เพื่อนมันมาช่วยหลังหินตรงนี้ ขับไปขวามึงขับไปหามึงไอ้ปื้มเฮ้ยไม่ปื้มมาคนเดียวอ่ะ
โอ้เจ็บแม่ ไม่มีรถพี่แล้วกูโดนตัดยางว่ะเพื่อนกำลังไปสวย
ตรงสโมอปื้ม
หน้าผมหน้าผม
ปล่อยเพิ่ม
สวย
ช่วยหน่อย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 
วิ่งอยู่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 
อยู่วิ่งอยู่
ขวาชุบเสร็จแล้วหลังห้องน้ำสองตัว
งานไปสองตัว
ครับ
รอรอรอปื้มปื้มไม่ต้องให้มันข้ามมาก็พอ ไม่ต้องไม่ต้องบวกไม่ต้องเอาตายปื้มรอเพื่อนก่อน
จะระเบิดหลังห้องน้ำดูให้หน่อย
หายไปไหนแล้วไม่รู้หายไปไหนแล้วไม่รู้
เออดักอย่าให้มันข้ามมาปื้มอย่าให้มันข้ามมา
กูมาฉีกตบหลังให้
ผมหาไม่เจอนะตอนนี้
ไอ้โบคนเดียวโบคนเดียวมัน
โอ้
ระเบิด
หายไป
คนเดียว
หลังห้องน้ำอ่าผมระเบิดห้องน้ำไปแล้ว
หายแล้วนะหายแล้วนะหาไม่เจอ
มันหายไปโฟกระวังมันหายไปมันหายไปทางมึงอะแหละ
เออโอเคกูฉีกอยู่กูหาไม่เจอโอเคเข้าใจเข้าใจ
พี่ซอนเราปื้ม
กูมาจอดห้องน้ำนี้ มันคงไม่วิ่งมาขนาดนี้ปะ
ไอ้เหี้ย
ระวัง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 เดี๋ยวผมล้อขวาให้พี่
เฮ้ยทำไมภาพมันแบบเบลอแปลกๆวะแป๊บนึงนะเว้ย
มาดิเย็ดแม่ ไม่เห็นว่าเพื่อนตรงกูอะ
อยู่หน้าผมนี่แหละ
อาจจะอยู่นะอ่าผมว่าอยู่ผม
มีสิทธิ์เนียนอยู่หน้าห้องน้ำที่เดิมในควัน
เบลอแปลกๆวะ
ว่าอยู่
เพราะต้องกูโล่งแล้ว
ไม่ก็แบบ ไม่ก็คือสับเลยอ่ะ
ซ้ายสุดยิงคนละตีป่ะน่ะ ไม่ถ้าสับต้องมาต้องต้องเจอกูดิ ไม่เห็นนะ
ไง
อันนี้อีกตีหนึ่งป่ะเนี่ย
ไม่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 
มันยิงกูกูว่ามัน
mark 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 mark
เสียงล่าสุดอยู่แถวนั้น
กูกำลังวิ่งไป
ไม่เห็นนะเว้ย
ตัวข้างวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี mark
เห็นแล้วเห็นแล้วสองตัวสองตัวอยู่หินอยู่หินพี่โฟวิ่งไปเลย
หินใกล้หินไกล
mark ขอ mark หน่อย
เพิ่มหินไหน
หินป่ะน่ะ
ไปห้องน้ำเนี่ย
ห้องน้ำเนียนตัวหนึ่งและหินตัวหนึ่งกูรัก
เอ้า แล้วกูโดนหิน
โอ้โห
โอ้โหเย็ดแม่
มีหินก็ตรงนี้
หินน็อก
เหลือตัวเดียวพี่โฟกเหลือตัวเดียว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 
เออเดี๋ยวอยู่หน้าผม
หน้าโบเหรอ
เออในห้องน้ำห้องน้ำเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาร์คเนี่ย
เออ
โอ้โหเย็ดแม่
ไม่แล้ว ไอ้ปื้มเมื่อกี้มึงไม่ดูหินวะ
เออ ไม่พี่เพราะว่าไอ้นี่ไง
เป็นจัด
ก็กูหันมาแล้วกูอยู่
ผมหันไปสวน
ไม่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 กูกำลังไป
หลังมึง คือมึงอะเป็นตัว
ต้องสมองไหม
มึงอะเป็นตัวเดินนำหน้าไปมึงต้องเอาให้สุดเว้ยปื้มเมื่อกี้
โมก็ดี โมก็ดีพี่มันเออมันโล่ง
มีลูกเดียวอ่ะสมองใส่เพื่อนกัน
มันโล่งมันโล่ง
บอยปื้ม เข้าก่อน
เออมึงชุบไอ้โบก่อน
เออโอ้โหไก่ยังไงอ่ะ
บ้านน่าจะดันขึ้นมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปชุบไอ้โบไอ้โบก่อน
นอนอยู่
คอจิ
นอนอยู่ไหนวะ
อ่ะแล้วตอนแรกมึงพอหินสองตัวไม่เหรอโบ
ไม่ผมเห็นโดดโดดแล้วเห็นเหมือนเห็นสองตัวไง
ใช่
ใช่ตอนแรกคิดว่าสองเหมือนกัน
เอาไม่เป็นไร
ใช่
เติมไหม
ผมไม่เห็นหินมันวิ่งลงไปหาพี่โฟกไงแล้วผมอ่ะได้ยินว่ามีคนโดนยิงผมเลยหันมาสวนพี่
กูหันเพราะกูอยู่หลังไว้กูเป็นตัวหันเอง
ดีห้องน้ำเปิด
อ่ะ smoke พี่อ่ะโยนละ
อ่ะอ้วงว่าไงจ๊ะ รวยรวยกูดูบ้านให้เพื่อนกูดูบ้านให้กูดูบ้านให้
red dot พี่บอย red dot อยู่นี่
โอเค ไอ้โบชุบยังอ่ะ
ตอนแล้วพี่
บ้านไม่ห้าวบอย airdrop อยู่ตรงที่กู mark
ผมสเตอร์โซให้นะพี่บอย
mark สอง
โอเค ยิงมันเหี้ยเหรอวะ
เปลี่ยนฟีดเมาส์ใหม่เพิ่งยิงไม่ได้เลยวะ
ไอ้ไอ้ไอ้เพิ่มเก็บมาไอ้เก็บ smoke ไป
ได้ครับพี่
ว่าได้กูศูนย์ว่าได้ศูนย์
เก็บศพน่าจะได้นะครับพี่
ศพอยู่ตรงหิน
ไปละเจอกัน
มี scope ไกลเหลือปะ
ก็
เฮ้ยแล้วศพตรงนี้หายไปไหนวะคุณผู้ชม
ถ้าคนสี่พี่
อ้าว คุณหกเพื่อนคุณหกศพนี้คัมออน
แห้ง สวยเกาะมีปะ
ก็มี airdrop พี่ไปเก็บ
เอ่อไม่มีว่ะ
airdrop ได้นะ
เอส แอล อาร์ เลยละกัน
airdrop ประมาณ mark สองเว้ย
เออ airdrop ที่กู mark อะ
เนี่ยศพนี้ก็มี first aid แต่โบไม่พูด
อะผม drop ทิ้งไว้ป่ะศพนี้ first aid ห้าอัน
อะไรศพหนูมันอยู่ในกับในศพเลย
ต่อผมเก็บมาหกอันอ่ะไม่รู้ดิผมรู้ว่าหมดหมดแล้วอ่ะ
ผมเก็บมาหมดแล้วนะผมเก็บมาหมดแล้วนะพี่เอาผมโยนโยนอีกสอง
เพราะผมดึงขึ้นมาหมด เออผมดึงผมดึงขึ้นมาหมดเลยไง ตอนผมกดกดจับอ่ะผมดึงขึ้นมาหมดเลยไม่รู้ว่าเก็บไม่พอ
ไหนไหน
ไม่เป็นไรบอกเป็นสำรองเลย
<laughs> สำรองเลยวะ
ป้าครับ
ไม่ต้องมาทำเป็นแบบอ่อนแอหรอกได้ครับได้ครับมันก็รู้ก็พูดเล่น
ใจ ใจร้ายจังอะ
เฮ้ยหินไหนวะเฮียกูยิงแล้วกูจำตำแหน่งไม่ได้วะ
ไหนว่า airdrop
airdrop อยู่ที่ mark สองประมาณ
เพิ่มระวังหลังมาเพิ่มพี่ไปเอารถก่อนดีกว่าวะกูจอดมอไซค์ไว้แถวนี้
โอ้
ได้ครับ
หายากหาเย็นไอเวน
รถผมแตกไปเรียบร้อยแล้วผมขับอ้อมมา
กิฟแท่งแม็กดำเหลือบึ้บบ้าบเลยโหไม่มี cheek pad ว่ะ
เราได้ดอกสองลูกนะพี่รอ
ผม
ไม่จอ
รอรอ
เสียง
กูมัน
ผมก่อนปะ
รถมาพี่โฟก
มันเบลอมากเลย
ก็มาดิครับ
แม่แม่งไล่จากทางเราเนี่ย
มันไม่ชัดเหมือนอีกจอหนึ่งเลยว่ะ
ก็มาดิครับ
รีบรีบดิ
เฮ้ยตรงนี้บวชการ
รถดับมาดับเครื่องมาเหรอ
จังหวะสำคัญเพิ่งได้ขนาดนี้
เหมือนจะ
ธรรมดาน้อง
พี่บอยผมไม่ได้ตามนะพี่ผมเช็คหลังแบบ
เกี่ยงเป็นอะไร เฮ้ยรถล่ะกูไปเอารถก่อนรถกูสามล้อ
เออ เชื่อจอพี่เบอร์จัดเลยว่ะ
ไปละไม่เช็คละ
ว่ากลับไปเอารถเหรอพี่
คือผมเสียเวลา
เออมอไซค์อะ
หารถตัวเองนานมากเกือบมาช่วยเพื่อนไม่ทันไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคือภาพมันทำไมมันเบลอจังวะ
เออว่ารักแถบ
มันมีอัปเดตการ์ดจอเปล่าแล้วถ้าเราอัปเดตการ์ดจอบางทีมันปรับการแสดงผลภาพใหม่ไว้บอย
มันปรับมันจะปรับเป็นภาพสุดไม่ใช่เหรอพี่
ต้องลองเช็ค เป็น ultra
ไม่ไม่ภาพกูมันเหมือนเดิมเลยทุกอย่าง
เบอร์ว่ารักแถบเปล่า
เออ เออพนักงานดอทเพิ่มเก็บยังอ่ะ
พี่พี่รู้ว่าผมรออะไรอ่ะผมรอไอ้นี่ไงเนี่ย
เออ
กำลังลงมา
สวัสดีครับทุกคน
พี่ไปเอาอีกกล่องแล้วกัน
เอเอดับพี่เล่นปะ
พี่ชายชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยเอาเกาะให้กูเกาะ
พี่ชายไม่บอก ผมว่า
โอ้ยเฮียเกาะกากจัด
โอ้ยไอ้
นี่นี่
อุ้ย
เหี้ยเสียล้อหนึ่ง
นี่พี่เอาไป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 
auto win อีกแล้วว่ะ auto win
มันลำบากลำบาก
นี่นี่นี่โยนละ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 
อีกแล้วว่ะ
ใครมี cheek pad เหลือปะวะ วันนี้
คิด
กูมีกูมีกูมีเมาดิ
ที่เหลือ เออเอาเพื่อนเหลือกลับบ้าน
พี่บอย กล่องนี้ เอ็ม เค นะเผื่ออยากได้
มึงมึงได้ op เหรอบอย
เออ
งั้นกูขอ cheek pad
เอ็ม เค เหรอเฮียเอ้ย เอ็ม เค ก็อยากเล่นว่ะออฟดีกว่าวะ
งั้นผมเอาเองพี่ถ้าพี่ไม่เล่น
เออ ไหน cheek pad drop แล้วเหรอ โอเค
ตอบแล้วเห็นยัง
ได้แล้ว let's go คนที่เหลือกลับบ้านใช่ครับส่วนมากอ่ะวันเสาร์อ่ะกลับกันหมดยกเว้นผมกับโบ
หลุมมีคน
เฮ้ยโอ้โห
หลุมมีคนหลุมมีคน
หลุมไหนหลุมใกล้เนี่ยเหรอ
ใต้หลุมมาส้มเนี่ย
โบมีรถป่ะน่ะ
ไม่มีแล้วผมยางแตกตั้งแต่แรกแล้ว
โอ้เย็ดแม่ คุยอะไรไว้สัตว์ทางกูเว้ย
คนขับหัวแตก
โอ้ยขอสมอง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 
แตกหัวแตกสอง
กูทำการยิง
โอ้เจ็บ
ที่ไม่ตายได้เหรอวะ
จ็ดแม่ กูไม่รู้ว่ามีรถมาเคมากูไอสัตว์
เฮ้ยเนินหน้า เนินหน้าเนินหน้าเลย
โอ้ยกูเสียว่ะเพื่อนเออไหลขึ้นเกาะกลางไปตีได้เฮ้ยมาร์คสองเอาวิ่งได้ได้
ไหวแล้วน้อง
แล้ว
ไอสัตว์จะตายเหี้ย
เนี่ยขับรถหนีไปแล้ว
เฮ้ยหัวมี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกาะกลางมีเกาะกลางมีมันฉีกหน้ากระดานมันฉีกหน้ากระดานพี่ฮอน
กูถามจริง จะตายว่ะเพื่อน
ลงได้พี่ลงได้ลงได้ลงได้
ลงตรงไหนเพิ่ม
อ้อมไป mark สี่อ้อมไป
ไม่ไม่ไม่
mark สี่ น่าจะดีกว่าน่าจะไม่มีคน
รับปืนคนหนึ่ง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 
ไม่มีรถนะ
เพิ่มมา
ลงมารับหน่อย
ได้
มันมีคนฉีกมานะพี่บอลระวังนะพี่มาสาม
เออเนี่ยตรง mark สี่อ่ะไปจุดไปจอด mark สี่ก่อน
โอ้เรื่องรถสามล้อเนี่ย
ได้
เพื่อนโดนปะ
รอดรอดรอด
โอ้ผมเนี่ยจะไม่รอด
อ๋อ
ขับนอกวงมายังไงก็รอดขับนอกวงมายังไงก็รอด
เดี๋ยวไปค้ำให้เดี๋ยวไปค้ำให้เดี๋ยวไปค้ำให้
คือเลือดไม่พอเว้ย
ฉีกฉีกมา
โอ้ ยโหทำไมแม่งดิ
สวยเพิ่ม
มีขวาอีกตัวนึงมีขวาอีกตัวนึง
หาไม่เจอไม่เจอสวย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 
น็อกน็อก
สวยโบเยี่ยม
น็อกสอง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 เอาได้นะปื้มปื้มมึงกับกูเอาได้
พี่โฟกวนกลับไปชนเลยพี่โฟก
ตะครู่พี่ซ้ำเพื่อนอยู่
คือรถมันดิฟเว้ย
เออปั๊มยาก่อนไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรีได้รียาก่อน
มึงปั๊มมึงปั๊มแล้วตามมาปื้มมาปื้มขึ้นรถ
ดีเลยดีเลยปั๊มยาก่อน
มึงไปสองเลยโหเราสมองปูตีช่วยเพื่อน
น้องอยู่ขวาพี่
สมอง
แต่ลบ
สโมกละ
อยู่ขวาบน
ลบอยู่ตรงสโมกกันแหละ
ปื้มเล่นพี่จะเล่นพี่จะเล่น option ปื้มเล่น
โอเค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 
กูดูรวมๆให้อยู่
พี่โฟนเล่นกับเพื่อนเลยสามคนผมเล่น
น็อกอ่าสาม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 
สามสามอยู่ใน smoke อยู่ใน smoke น่าใช่ถ้ายิงไม่ผิด ผมปาหนีเขา smoke พี่
จะตีเคมายนะไอสัตว์
หาไม่เจอ
อุ่นเลยยัดแม่
ตามหน่อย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 ผมจะเดินหาละ
แป๊บนึงเพิ่ม
พี่พี่พี่ไม่ได้ชิดพี่ไม่ได้ชิดปื้ม
มามากูอยู่หลังเพิ่ม
ใคร พี่โฟมาพี่โฟมา
เชี่ยวงบีบ หน้ากู ตายรถรถรถอยู่ไหนวงบีบ
รถนี่นี่นี่ตรงนี้คันหนึ่งแป๊บนึงเช็คปั๊บ
เพิ่ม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 ไปเอารถมาสองแล้วก็ตรงนี้คันหนึ่งบอย
เฮ้ยเพิ่งมีรถเพิ่งมีรถเพิ่งมีรถผมต้องเก็บของว่ะ
เชี่ยเฮ้ยคุณแปดเก็บไม่ทัน
มอไซค์มันน่ะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เออได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปไก่ปื้มกูไปไก่ปื้มนะ
ได้แล้ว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 
เออ
พี่โฟกเอารถแล้วกันทั้งนั้นนะ
หลุมนี้เป็นไงบ้างวะ
มาดูข้างหน้าอยู่นึง
ค่อยๆส่องก่อน
ขับเลยพี่
ขับไปข้างหน้านิดเดียวปื้ม
ไม่เห็นใครนะได้หลุมมันได้
ได้ปะ
หลุมมาร์คสองได้ใช่ไหม
ได้ได้หลุมมันได้หลุมมันได้
ลูกผมไม่มีลูกนะผมไม่มีลูกนะลูกผมเหลือสี่สิบในแม็กอะ
โบโบมีรถเปล่า
ไม่มีไม่มีผมไปกับพี่ ไป
ข้างหน้าเราเห็นเปล่า
อ่าเห็นเห็นครับเห็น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 พี่บอยต้อง drop ลูกเอเคผมนะ
โอเคเดี๋ยว drop ให้ ตอบละ ไอ้นี่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างอย่างตามกราฟกูเลยตามกราฟกู
เฮ้ย อย่างนี้ตัวนึงใช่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  ล็อกขวาให้หน่อยล็อกขวาให้หน่อยผมยิงบนบ้านได้
อ่ะ อยากลองให้
มีรถอ้อมหลังเรามา
เชี้ยขวาเรามีนะระวังก่อน
เฮ้ยขวามีขวามีมาครับไหน
มาแล้ว
ตัวเฟด บ้านน็อกบ้านน็อก
น็อก
โบขวายิง
เฮ้ยหน้ากูมีตัวนึง
ขวาใกล้ขวาใกล้ขวาใกล้
ระวังบ้านเฮ้ยอย่าขึ้นสูงมาก
ขวาใกล้ขวาใกล้
ขวาใกล้น็อกกันนะพี่บอยตัวปะ
มีอีกมีอีก
ต้องมีอีก
โอเคโอเค
เพิ่มทิ้งบ้านเพิ่มเพิ่มทิ้งบ้าน
โอเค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 
มานี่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 
ไล่คิวยังโบโบ
ยังยังยัง
โฟกโฟกตีตีนี่โฟก
หลังยิง
โอเค
เดี๋ยวกูสโมกปุดกูสโมกปิด
ห้องน้ำเหรอ
เอาหลุมข้างหน้านะ ไม่ต้องสนขวานะ
โห
โอ
เรื่องพี่
เออ
เคโอเคโอเค
สมมติก่อน
ของขวาขวามันขวามันไม่ได้ยิงเราไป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 
ผมระเบิด
เอาหน้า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 
ตัวสาม
ไม่เห็นว่า
มาแล้วปื้มเอามอไซค์ตามมาปื้ม
มอไซค์อยู่ตรงไหนพี่มาให้หน่อย
มอไซค์ก็อยู่ในหลุมข้างหลังไง
โอเคโอเคโอเครู้เรื่อง
บ้านตายไปหนึ่งมีคนชนบ้านมีคนขับเข้าบ้านแล้ว
รถมา
มาร์คสอง
รถไปไหน
ไม่รู้ว่ะขับไปบ้านเหิน
รอ รอค่าบ้านได้ป่าววะถ้ารอค่าบ้านเราจะโดนในที่นี้
จอดปะ
ต้องรอต้อง
บ้านนี้ตัว
ไม่ได้ได้อยู่
ฆ่าบ้านไอ้โบเราต้องฆ่าบ้านยังไงก็ต้องฆ่า
เรารอรอค่าบ้านก่อนพี่เดี๋ยวเอารถเดี๋ยวค่อยเอารถไปข้างหน้า
บ้านตายไปสามนะเนี่ย สองหรือสามตัวพี่
มีเข้าไปตัวหนึ่งดาเซียฟ้า
บ้านตายบ้านตายลงชนลงชนบ้านตาย
บนเขานี้ตัวหนึ่ง
พี่ออนเก็บตู้เอเคมาเผื่อด้วยพี่
ดู
พอเห็นแล้วหัวแตกไปแล้ว
มองหลังคนดิ
เอามาร์คสองกับบ้านคนละที่นะ
ขอมองหลังคนนึงไม่ต้องแจมข้างหน้า
บ้านน็อก
ขอมองหลังคนนึง
กูดูหลังให้ กูดูหลังให้
โอเคพี่พกดูนะ
โอเค
เออ
เราสามคนดูบ้านสามคนดูบ้าน โฟอย่าขึ้นสูงนะ
เออ
อย่าให้บ้านยิงอย่าอย่าเปิด
กระสุน
เออ
มุมบ้าน
เอเคไม่มีเหรอน้องชาย
กูเห็นตรงนี้ตัวหนึ่งมาร์คสองตัวหนึ่ง
โอเคพี่ผมเหลือยี่สิบสามสิบอะ
พี่เหลือห้าสิบเอาไปได้โบกูถือเอดับบ่อย
เฮ้ยพี่พี่แบ่งให้พี่มีเยอะ
ก็ต้นไม้บังหลังกูอยู่
ไปยี่สิบไป
บ้านน็อกไปแล้วตัวหนึ่งอ่ะนี่เอาไปมา
บ้านหลังไหนวะโบที่น็อก
บ้านเนี่ยข้างบ้านตรงนี้เลยพี่ดูน็อกอ่ะ
เชี่ยภาพกูมันเบอร์เบอร์ว่ะเป็นเหี้ยอะไรวะ
Render scale drop เปล่ารถมาหน้ากูรถขับมาหน้ากู
วางวนมาชนหลุมเรามา
ขับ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 ผ่านถนน เฮียแม่งจะน็อกไอสัตว์แม่งซ่าจัด
มีคนล็อกมีคนล็อกมีคนล็อกระวังระวังระวังมีคนล็อกมีคนล็อก
โหกูแตกว่ะปั๊มยา
ตอนนี้มันล็อกมาสาม
มันจอดไหนมันจอดไหนฮะ
เออ เหมือนจอดเนินนี้ว่ะ mark สอง
กูรู้แล้วทำไมมันเป็นอะไร
มีคนล็อกอยู่ขวาสุด
คอมนู้นกูเล่น
บ้านผมมองเจ็บแล้ว
โอ้ยแม่งไม่ตายได้ไงวะไอสัตว์
คอมนู้นกู render ร้อยห้าเว้ยคอมนี้กูร้อยหนึ่งเบอร์เลยเว้ย เบอร์เลยเว้ย
เพิ่ม พี่ดูได้ไม่สุดว่ะหมวกพี่เสียว่ะ
มันออกแล้วเหรอโบ
สองตัวยังไม่ออกพี่
แล้วกลับมา แล้วกลับมา
รถเข้ามาหน้าเรา
เอาหลังแล้วก่อนเอาหลังก่อนเอาหลังก่อนโป๊ก
เฮ้ยระเบิดมาถนนถนนถนน
กระสุนหมด โบโบระวังบ้านออกโบ
ดูดูอยู่ตลอดพี่
ดูบ้านไปเลยโบไม่ต้องห่วงทั้งอื่นดูบ้านไปเลย
ผมเปลี่ยนปืนผมเปลี่ยนปืนผมเปลี่ยนปืน
ขอกระสุนหน่อยดิกระสุนทองอ่ะหมดเกลี้ยงเลยว่ะ มีปะ
สุนทอง
เก็บบอก
โยนแล้วพี่ห้าสิบตรงนี้ผมเปลี่ยนปืนเล่นละ เจอตัวหนึ่ง
ตรงไหนวะ
ทั้งสิบทั้งสิบตัวหนึ่ง
option ไม่มีแล้วนะ ไม่มี option เลยวะ
เฮ้ยตรงนี้ซุน
ไม่มีจริงช่างแม่ง
มาร์คสองซุนสโมกอยู่ขึ้นมาฆ่าได้
โอเค ตีซ้ายรอบ้านออกก่อนบ้านออกยังไว้โบ
ยังพี่ เราไปเล่นเขา
โคตรซาก
โลหลังเอง
ยังมีขับเข่าด้วยเออกูได้กูได้กูได้
ลงมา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 ตรงนี้ลงมาตรงนี้
มันอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ตีเดียวกัน
สโมกไว้ให้ลูกหนึ่งสโมกไว้ให้ลูกหนึ่ง
กราฟส้มกูตีเดียวกันสองตัว
ปล่อยผมว่าเราต้องเราต้องสโมองปิดฝั่งนี้แล้วยิงฝั่งนี้ก่อนวะ มันเล่นเขาหลังบ้านได้อะ
เขาซาก
อ๋อมันออกไปเล่นเขาแล้วใช่ไหม
มันมีคนยิงผมมาจากเขาไม่รู้ตี้เดียวกับมันหรือเปล่า
สองตัวเขาสองตัวเขาสองตัวมีเอเคกับพี
ลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาลงมาก่อน หาให้เจอก่อนเว้ยไม่รู้ว่า
เฮ้ยมันน็อกชัวร์ชัวร์ตีมันชัวร์พี่ที่ออกไปเล่นน่ะ
กูสโมกปิดขวาให้
ชัวร์แน่นอนตีตีที่ออกจากบ้านผมยิงมันน็อกบ้านตอนแรก
จังหวะขึ้นระวังขวาด้วยเฮ้ยขวาสุดขวาสุด
ปิดซ้ายแล้วยิงขวาก่อน
เออ
จะเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวมองเดี๋ยวมองหลังให้เดี๋ยวมองหลังให้เดี๋ยวแบบมองให้ขาดเลย
อ่ะเพิ่มดูเข่าไว้
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวผมจะดูตรงนี้นะผมจะดู
ขวาอยู่หลังเขา
mark ผมนะ mark สามนะ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนั่น
ขวาอยู่หลังเขาแล้วซ้ายมีสโมกปิดมันน็อกทั้งฝั่งสองฝั่งเลยเอาขวาเอาขวาเลย
เอาขวานะเอาขวานะ
เอาขวาเลย
ขวาอยู่ขวาครับรถ
ตายตายตายขวาตาย
ไป
ขยับเฮ้ยมึงไปพักมุมนี้เลยดิเดี๋ยวกูจะไปเอารถไปติดขวาไว้
กูวิ่งมาละ
พี่พี่โบผมเดี๋ยวฝั่งนี้ยังมีอยู่
เออเพิ่มพี่จะเสียวเหมือนกัน
นี่กูขับล่อให้กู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 ล่อให้
ผมไปแปะขวารถได้ปะ มันมีสโมกเกิดตรงเนี้ยพี่แปดห้าเนี่ยหน้าผม ตรงนี้เลยอ่ามี
เจ็บ
สวนได้ปะ
หน้ากูตรง mark เป๊ะๆตัวหนึ่งแล้วก็ลงต่ำจากไม้ตัวหนึ่ง
พี่โฟกถือปืนพี่โฟกถือปืน
กูฉีกมาแล้วแหละเออรู้แล้วแล้ว
ตรง mark เป๊ะๆตัวหนึ่งแล้วต่ำจากไม้ตัวหนึ่ง
โอเค
อยู่ในร่องมันมันได้เปรียบนะที่มันได้เปรียบนะไอ้โบดูซ้ายไว้นะเว้ยโบ
โดนแจมว่ะโดนแจมไม่สวยพี่โฟกไม่สวยไม่สวยไม่สวย
ดูอยู่เรื่อยๆพี่
เปิดแจม
สวยไม่สวยไม่สวย มุมเราเปิดเปิดหมดเลย
เฮ้ย ตรงขวามือกูมีเสียง
จริงๆควรปิดขวานะเว้ยไม่งั้นคือรอเวลาอยู่ดีอะ
ใช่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 
มามามาสโมกแล้วเอาอีกทีนี้อีกทีนี้บอกเพิ่มมาต้องปิดไม่ไม่งั้นแม่งตบหลังเราอยู่ดี
เจ็บตัวหนึ่ง
ปิดเลยปิดเลยฝืนปิดเลย
มันเจ็บสองตัวอยู่ในสโมก
ผมว่าขวามาผมเดินออกขวาปะ
ในควันใช่ไหมเพื่อน
ใช่เฮ้ยเอ้ยเอ้ยกลับได้ปะ
ถือปืนไว้พวกมึงอะ
ปากใกล้ แล้วนอนอยู่ขอบวง
ขอบวง
เข้าสโมกไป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  ตรง mark กูเข้าสโมกไป โบระวังซ้ายนะ
ติดแฟลชกูอยู่ในควัน
รอได้แล้วรอได้แล้วไอตัวตัวตบเรามันตายแล้วพี่
อ๋อตัวตบเราตายเหรอ
ระวังโดนซ้ายแจม
น็อกน็อกน็อก
กูโดนคายิงอาจจะน็อก
ลงไปเล่นแทนมันลงไปเล่นแทนมัน
วางยาแป๊บ
โฟกเดินลงมาเดินลงมาผม
ไอ
ไม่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 ปั๊มยาอยู่
รอได้
ไอโฟก
รอได้รอได้รอได้
โฟกปื้มโฟกปื้มตามเดี๋ยวพี่จะเคไมไปแทงให้โฟกปื้มตามเดี๋ยวพี่เคไมแทงให้
พร้อมแล้วบอกพี่โฟก
ได้บอย
มากูถึงแล้ว
เอานะเอานะ
พร้อมเพิ่มกูอยู่หลังมึง
ตาย
สวยเล่นแทนมันเลยเล่นแทนมัน
ในในใน
ตรงไหนวะที่ยิงมา
ประมาณตรงนี้มั้งบักสอง
ตรงไหนนะไอ้โบที่หมวกตายหลังอะ mark สี่เหรอ
พี่อยู่นี่นี่นี่
อ๋อโอเค แล้วตรงนี้จากตีบ้านน่าจะมีสองตัวปะ เราสี่มันก็ต้องเหลือแค่สาม
ต้องการกระสุนเอเคอ่ะใครมีปะ
พี่มีพี่มีเออศพเยอะแยะ
นี่นี่ศพศพนี้บานเลยพี่มีเป็นร้อยเลย ใครมีเก็บเสียงสไนปะเอ้ยเก็บเสียง
เกาะ
เอ อาร์ ปะ
ไม่มีวะ
เกาะมันช่างเศร้า
เกาะโคตรเศร้าผมมาโดนยิงเม็ดเม็ดเดียวอะ
กระสุนทองนิดนึงดิบอ
ตายพี่ฟอก
อ่าเสียงรถอยู่ตรงนี้ น่าจะเล่นหลุมนั้น
ขึ้นไปแปะ เดี๋ยวผมขึ้นไปแปะเล่นรถให้มองเห็นหน่อย
มีงูนะมีงูอยู่แถวนี้นะ
เออระวังขวานะเว้ยไอ
เนี่ย
ไอไอโบมองไม่เห็นนะเว้ย
พี่ผมตัดขวาไปแล้วตีหนึ่งไอ้ตัวหนึ่งตัวหนึ่งแต่มีงูแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อมึงตัดไปแล้วตัวหนึ่งใช่ปะ
แถวเนี้ย ใช่ผมตัดไปแล้วตัวหนึ่งชัวร์
ไม่รู้ว่างูฝั่งไหนพี่
โอเค
งูฝั่งขวางูฝั่งขวาเพราะว่ามันเพราะว่าตัวที่พี่ยิงตายโดนล้าไปแล้ว
โอเค
วงเราอะ
ปล่อยน้ำหน่อยพี่ใครเยอะๆมั่งเดี๋ยวดูศพแป๊บ
พี่มีพี่มี
ขอนะครับ
ถ้าไม่เจอเมา คูณแปดไกลไป สองตัว
มันขับรถมาข้างหน้าว่ะเพื่อนมองเห็นมาร์คสามปะ
ครับผม เออ ต่อแตกน็อก
สวย ตรง mark ตรง mark สวยน็อกสองตรง
น็อกสอง
mark น็อกสอง
สวยเพิ่ม
ระวังขวา
อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงรถดาเซีย
ตัวขวา
ระวังขวาโฟโฟโฟกัสขวาไว้
ตัวซ้ำตัวซ้ำ หลังรถดาเซียเจ็บมาก
ใช่
โอเคเฮ้ยเมื่อกี้มีเสียงมันด้วยนี่
โอ้เยี่ยมเพิ่มสองตัว
ไม่ไม่ไม่มันสวนมามันสวนมามันสวนมามัน
สองตัวน่าจะทิศ
อ๋อโอเค
สวนมา
น่าจะสองเก้าศูนย์ละ
เฮ้ยสองน่าจะเป็นไอ้เขากูว่าอยู่ตรง mark สี่
อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งมึงฟังกูมาร์คสองกูตัวหนึ่งกองฟางเซตสาม
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอยู่แถบนั้นแหละ
ผมเล่นซ้ายให้ผมเล่นซ้ายให้ผมเล่นซ้ายให้
ออฟ
สวย
ตัวเดียวอ่ะ
ตายแล้ว
เดี๋ยวงู งูตี้ที่พี่ฮอนยิงปะ
งูมี
เออน่าจะอยู่ฝั่งซ้ายคิดว่าอยู่ฝั่งซ้ายนะ
นี่นี่มีสองแถบมีสองแถบที่ยังไม่เช็คตามกราฟกูเลือกเอา
เช็คก่อนฝั่งเนี้ยผมว่าอยู่ฝั่งนี้
มีบ้าโบ
เจอพี่
โอเคน่าอยู่แถวนั้นแหละ
ไม่เจอน่าจะอยู่ฝั่งนู้นละ ฝั่งนี้น่าจะเคลียร์หมด
ไอตัวบ้านน่ะกูว่าไอ้เหี้ยเนี่ยตัวไอตัวบ้านแน่เลยโบ
ได้ผม ไปละสวัสดยางด้วยกู
ระวังหินหินหินหน้ามึงนะโฟก
โหน่าจะเจอ ลงรถไป
ไปนั่งมันนั่งอยู่บนรถปะวะ
เพิ่มเพิ่มเช็คเช็คซ้ายสุดด้วยตรงเนินต่ำอ่ะ
เนียน เนียนอยู่
เฮ้
เย็ดแม่
ไม่พี่ ผมว่าเอะใจตอนแรกกูทำไปไม่เห็นนั่นก่อนแล้วกันไอ้สัตว์
เฮ้ยอยู่ตรงไหน
อยู่เยอะ
อยู่ตรงไหน
ไม่คือ
MinORu แชมเปี้ยน
พี่รู้ว่า ผมขับรถไปอะ
แคมป์เฉยวะ
ผมขับรถมาปุ๊บแม่งเล็งตามผมเลยแล้วผมอ่ะผมมาไม่ไม่ไม่สลับไปเคมายเพราะกลัวมันยิงตกทำไปไม่เห็นไว้ก่อน
โชว์ซุดซุดอะไรคะที่รัก
เออภาพเบลอลองกด default แล้วกด cancel ไม่หายแล้วครับมันเบลอเพราะว่า ผมเล่นที่แคมป์ render ภาพร้อยห้า
เฮ้ยขอบคุณน้องเตอร์ด้วยดาวห้าร้อยด้วยขอบคุณมาก
แต่ที่บ้านผม